วันนี้ผมมาดูรถที่สมุทรปราการนะครับนี่ มาเลยเนาะ ตากล้องมาดูเนี่ยครับ รถเดิมๆเลยนะครับเพจเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเลยอาร์คเม็ดอาร์คเดิมเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นหน้าหนูนะครับหน้าหนูปีเก้าห้านะครับ จบไฟฟ้านะครับ นี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับรถยี่สิบกว่าปีนะครับ power แท้นะครับจากจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้ power แท้จากโรงงานเลยนะครับนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวมาลงให้กันดูอีกทีนะครับอ่ะแต่ก็ดูดูพามาดูสีหน่อย มาดูสีหน่อยนะครับ สีค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยครับ ได้ดูเลยดูรอบคันเลย นะครับสีค่อนข้างที่จะจะเรียบร้อยเลยนะครับอ่ะแต่กล้องแผ่นแผ่นดูรอบคันเลยครับ อ่ะดูเลยนะครับ นี่นะครับ กระบะนี่ครับนี่มาดูกระบะภายในนะครับ มาดูรถกระบะครับ รถกระบะสวยกริบ นะครับนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับจากห้างมาไปยังไงคืออย่างนั้นเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเนี่ย รถกระบะสวยกริบ สีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ รถบางเลยนะครับ อ่ะมาดูตะเข็บนี่ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่ะภายใน ตอนนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะกำมะหยี่แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักเลย นะครับไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ เบาะ ก็มี นิดนึงนะครับปีกฝั่งคนนั่งนะครับ นี่นะครับเบาะเดิมๆของมันเลยนะครับ แล้วก็ ใครอยากจะได้นะครับติดตามได้เลยนะครับในช่อง YouTube ก๊อบรถบ้านแล้วก็เพจก๊อบรถบ้านนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากได้คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปเต็มๆให้ดูนะครับ คลิปเต็มๆเลยให้ดูนะครับผมจะไปล้างมานะครับ หรือใครสนใจทักมาก็ได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สองโอเคครับจบแค่นี้ก่อนครับ